สองป้ายเลยเอาป้ายไหนก็ได้
ไว้ไหนก็ได้มี2ป้ายเลยนะคะ
นี่
จะมีแปะทั้งหัวแล้วก็ในกระสอบด้วย
เทมาแล้วจ้าเอวยืด
เอวยืดญี่ปุ่นนะลูกค้า
ตัวอะไร โอ้ยตัวอะไร
อุ้ยตัวแรก
GU ไอ Uniqlo อุ้ยน่ารักนี่
น่ารักลูกค้าแบรนด์เยอะแบรนด์ฉ่ำ
ง่า ตัวอะไรก็ Uniqlo GU ละ
เห็นไหมสวยลูกค้าทรงสวย เป็นเอวยืดนะลูกค้าเห็นข้างหน้าแต่ข้างหลังเป็นสม็อกนะ เห็นไหม
ใช่
ใส่แบบทรงแบบนี้นะทำงานได้เที่ยวได้นะคะ สวยมาก
แต่ส่วนมากเขาเอาไปเที่ยวมากกว่านะ
แล้วแต่จะเที่ยวก็ได้ไม่เที่ยวก็ได้ลูกค้า
แบรนด์เยอะเหมือนเดิม
ของญี่ปุ่นนะใช่แบรนด์เยอะเหมือนเดิม ฉ่ำๆเหมือนเดิมจ้ะ
นี่ดูดิ
ทรงแบบ skinny อย่างนี้ก็มี
นี่
แบบยืด
แบรนด์เยอะเหมือนเดิม
ยืดยืดอย่างนี้นะลูกค้านะ
น่ารักน่ารักตะมูตะมีเนาะ
ใส่ง่ายแล้วก็ขายง่ายด้วยลูกค้า ทรงสวย นะ
โอ้โหทำไมแบรนด์เยอะจังอะพี่
ทำไมมันหล่นอย่างเงี้ย
วัวพาปะเนี่ย
ฉ่ำ
Uniqlo ไอ GU
ฉ่ำ
เอาวันนี้
คละไซส์นะลูกค้า
ผู้ชายใส่ได้
ทรงบอลลูนมีทรง skinny มีแล้วก็เหมือนเดิม ใส่อะมันใส่รีวิวอยู่แล้วลูกค้าอันนี้เขาเรียกอะไร easy easy ค่ะ
เนี่ยลูกค้าดู
ทรง easy
ว้าผู้ชายก็ใส่ได้
จะบอกว่างานเนี้ยคือผู้ชายก็ใส่ได้แขวนไหมแขวนป่ะพี่แขวนหลังค่ะ
จัดไป
แขวนข้างหลังค่ะ
อันนี้พี่แบรนด์อะไร
GU เปล่า
GU อ่ะ GU น่ารักน่ารัก
อันนี้ Uniqlo เนี่ยลูกค้า แบบ skinny แบบยืดๆอย่างนี้ก็มีนะ
กระเป๋าลึกมากดูดิกระเป๋าลึกมาก
Uniqlo ขายตัวละพันอันเนี้ย
อัน GU นะครับน่ารักน่ารัก
อันนี้ข้างหลังอันนี้ข้างหน้า เป็นเอวยืดล้วนนะคะลูกค้า เอวยืดล้วน
โอ้สวยสวยทั้งนั้นเลยลูกค้า
อันนี้ไหน Top Value เนาะ Top Value อ่ะ Top อะไรวะ Top Value
เป็นอะไรเนี่ย ไปดูไม่ครับ
แบรนด์อย่างเงี้ยลูกค้า อันนี้ลูกค้าบอกมาแบรนด์นี้นุ่มก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาแจ้งบอกมาอีกทีเนาะ ความรู้ห่างอึ่งพวกเรารู้แค่นี้แหละ
นี่นะฮะถอดมาแล้วนะฮะ
ถอดคืนแล้วนะใส่รีวิวให้ดูเฉยๆ
ถอดคืนแน่นอน จะใส่ได้ไหม ใส่ได้ผู้ชายผู้หญิงนี่สวย
งาน เขาเรียกว่าอะไรขายง่ายนะคะ ตัวเอวยืดเนี่ยมันใส่สบายๆนะคะลูกค้า
นี่ เหมือนหนังสติ๊กเลยยิ้มได้เลย
ใช่เพราะว่าบางทีนั่งเรานั่งยองๆนั่งอะไรเขาก็จะแบบยืดได้อีกเนาะอันนี้เอวยืดก็คือข้างหน้าใส่แบบดูเรียบร้อยนะลูกค้าแต่ข้างหลังก็คือเป็นสม็อก นะเอวยืด
ดูน่ารักน่ารัก
บางคนหาแบบข้างหน้าเป็นแบบทรงอย่างนี้แล้วข้างหลังสม็อกกางเกงเอวยืดค่ะมาอยู่ในกางเกงเอว กับกางเกงสแล็กสองรุ่น
โอ้ดูดิ
แต่เอวยืดก็คือยังไงต้องเป็นเอวยืดแน่นอน ยืดแบบ ทรงยืดมากหรือจะเป็นทรง smock แล้วแต่อย่างเงี้ยคือเขาก็จะมียางข้างในเนาะมี elastic อยู่ข้างใน พวกเนี้ยกางเกงอย่างเงี้ยมันชอบเป็น Uniqlo กับ GU เขาจะทำกัน
แบรนด์เยอะ
ขายตัวละพันกันแบบเนี้ย ในช็อปขายตัวละพัน ใส่ทำงานได้เที่ยวได้สบายๆสวย
สวย
cutting ดีทรงสวยค่ะ อย่างเงี้ยคือลูกค้าเอาไปทำงานได้เลย ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้ ส่วนตัวชอบเป็นทรงแบบนี้บอลลูนน้องมีความรู้สึกว่ามันทำให้สะโพกเราผายอะนะ มันทำให้เรามีตูดไง เนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้า
เดี๋ยวครับพี่ละลาโมก
นี่นะคะสวยเห็นไหม เก๋ทรงสวยด้วยนะคะเอวยืดส่วนใหญ่จะเป็นเอวสูงค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นทรงเอวสูง ญี่ปุ่นชอบทำเชือกข้างใน เอาไว้รูดได้อีก ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดพี่เอพี่เอแขวนเลย ไม่ต้องห่วงพี่
เราพี่ละลาโมกอ่ะ
ไปไหนอะ
ไม่รู้ ดูให้หน่อย
อันนี้ลูกค้าเรียกมาเหรอพี่
ใช่ครับ ไป
เดี๋ยวพี่รอสักครู่นะเขาไม่มีใครแจ้งมาเลยไอโทรหาพี่โอให้หน่อยดิ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวให้น้องหาให้ ไปหาต้นเก้าคุณ
เดี๋ยวรอสักครู่นะลูกค้า รอพี่โอ
ฮัลโหลดิฉันมีคนสั่งเรียกเราหรือเปล่า เอาดูไลน์กลุ่มสินค้าดิ
ดูเราไม่เห็นอ่ะ
รถ ติดขัดนิดนึงนะคะพอดีรถมารับของ งง อ่ะโอเคใครรับบอกนะคะตัวนี้เป็นเอวยืดนะลูกค้า เอวยืดญี่ปุ่นนะคะ GU Uniqlo เยอะจ้ะ
ไปน้ำไม่เคย
ไม่เธอค่ะ ว่ายน้ำเหรอ
แล้ว ไป ไปน้ำนี่เทคนิดนึง
ลูกค้าจะบอกให้ว่าเราส่ง Lalamove ส่ง Grab ส่งวินได้ทั้งวันนะเพราะฉะนั้นลูกค้าเรียกรถมาหรือว่าจะให้ทางร้านเรียกได้นะคะมันก็จะชุลมุนอย่างเงี้ยเพราะว่าเราส่งให้ลูกค้าได้ทั้งวันเลยหรือมารับที่หน้าร้านก็ได้เหมือนกันนะคะ
พอให้บอก โอ้โหสี่โมงจริง
จัดส่งต่างจังหวัดก็ได้ทั่วประเทศ แบรนด์ฉ่ำสู้นี่
ๆ Uniqlo
นี่ GU ค่ะ
แบรนด์ช่ำอยู่แล้ว
อุ้ยหวานเจี๊ยบ
โอ้โหเข้ากันเข้ากัน
หวานเจี๊ยบ ลูกค้าดูเราหรือไปดูประธานสปากันแล้วเนี่ยวันเนี้ย เนี่ยลูกค้าแบรนด์เยอะเห็นไหมคะฉ่ำ
แบนช้ำไปว่าดูสภาพก่อนนี่
แบรนด์ฉ่ำ แบรนด์ฉ่ำ
เจ็บชีด
หวานเจี๊ยบ ใส่สบายๆนะผ้าแบบลูกค้าบางคนถามเนี่ยผ้ายืดๆอย่างเงี้ยคืออยู่ในกางเกงเอวยืดนะมันเป็นเหมือนแบบอิลาสติกอะ
ดู พอผมเป็นผู้หญิงอะ ดูดิดู ไฟใหญ่ก็ได้
อันนี้เป็นพวงมาเลย
ไฟเล็กก็ได้
Uniqlo เป็นพวงมาเลยค่ะ ไม่ใช่ H&M เป็นพวง H&M ค่ะ
อะไรเนี่ยโหพาปะเนี่ย
แบรนด์เยอะค่ะลูกค้าผ้าทรงฉ่ำๆเลย
จริงดู
อันนี้ใส่แล้วหอม
อันนี้ความชอบส่วนตัว
ขอโทษนะคะพี่มีบงมีบินอะไรไหมคะค่าแค่แพ็คเดียวนะ
ไม่มีค่ะเอาไปได้เลย ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ รีวิวอีกแล้วลูกค้าใส่รีวิวอีกแล้ว
อันนี้ความ ชอบความส่วนตัว
คือมันใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ ในงานพวกนี้คือผู้ชายเขาก็เอาไปใส่เพราะว่าลูกค้าบางคนอ่ะก็แจ้งมาว่าเขาก็ขายให้ผู้ชายเหมือนกันเนาะเพราะว่าคุณผู้ชายก็ใส่แบบสบายๆนะลูกค้ามันแบบยืดตามตัว
เอวมันฟิตเกินเอวมันตึงเกิน ไม่นั่งคิด
แล้วแต่
โอ้โหเนี่ยดู
โสภาใส่ละเนี่ยผู้ชายใส่ทรงสวยนะ ชายใส่ได้หญิงใส่ได้มาดูถึงกล้องเลยดิ
นี่ดู
มันคือของผู้หญิงแหละลูกค้าแต่ว่าผู้ชายใส่ได้
ทรงผู้ชายก็ได้นี่
ผู้ชายก็ใส่ได้ลูกค้าค่ะ
ถอดให้แล้วนะ
ถอดคืนแล้วนะ
โอ้เฉยๆเนี่ย
3,700นะคะลูกตัวนี้ป้ายวิวค่ะลูกค้ารวมผ้า
สวยนะลูกค้า นี่ น่ารักน่ารัก
แบรนด์เยอะ น้องจะไปไวนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันส่ง3 โมงแล้ว
ใช่ 3 โมงแล้วโอ้โห
จะเอาให้ทันส่งนะคะลูกค้า
เหลือลูกน้อง2 คนเอง
จะไปไวนะ จะไปไวให้นะคะ น่าจะหลุดหมดละ มัวแต่อวดแบรนด์อยู่นั่นละโสภาดู อันนี้ Uniqlo เขียนชื่อด้วย แสดงความเป็นเจ้าของด้วย
Uniqlo เอ้ยแบรนด์เยอะนะลูกค้า
โชว์อีกแล้ว
โอ้ยสวยๆตรงนั้นนะเนี่ยใส่ได้เลย
โชว์อีกแล้ว สวยสวย โหเอน่าจะแขวนไม่ทัน
โอ้โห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 ดู ใส่ทำงานก็สบายไปเที่ยวก็ได้ได้หมดให้ลูกค้าสดชื่น
สวยมากเลยลูกค้า งานสวยนะดูดิคือไม่ใช่แค่ตัวเล็กนะคะตัวใหญ่ก็มีนะคลาสไซส์ปกตินะคะลูกค้าตัวเล็กมีตัวใหญ่มีเนี่ยอันนี้ตัวใหญ่
ใหญ่แค่นี้แหละ
ใหญ่แต่ก็คือไม่ได้ใหญ่แบบใหญ่เบิ้มอะไรอย่างนู้นเนาะ
ใส่
ใหญ่แบบใหญ่กำลังดีGU Uniqlo มีหมด H&M Zara ลูกค้าลุ้นเอา แล้วก็จะมีพวกแบรนด์แบบแบรนด์เขาเรียก
นี่แล้วแบรนด์
local ของเขาอะนะคะก็จะมีด้วยเหมือนกัน
เฮ้ยความชอบส่วนตัวอีกแล้วพี่
เอาอีกละ
นี่
ชอบเก่งอะไรอันนี้ Uniqlo ป้ายดำค่ะ
นี่เมื่อกี้เนี่ยตัวเมื่อกี้
เหมือนกันคล้ายๆทรงคล้ายๆกัน
ไม่ใช่ ใช่ตรงไปไงน่ารัก
ส่วนใหญ่ทรงจะไม่ค่อยทิ้งกันเท่าไหร่ลูกค้า มันจะทรงแบบประมาณอย่างนี้แหละ
นี่ เนี่ยเห็นปะโอ้โหส่งเฟียวๆนั่นแหละด้วย
ยูนิโคชอบทำทรงอย่างนี้เนาะ
น่ารักอ่ะ
ผ้าสวยค่ะแล้วก็สะอาดด้วยลูกค้าไม่ปวดหัวเนาะเอาไปขายแล้วคือสบายๆไม่ปวดหัวเลย
ใช่รีด ไม่ต้องซักรีดเลย ใช้ได้เลย
ไปไวนิดนึงอวดเก่ง
อ้าวไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวอะมันไม่อยากจะอวดอะ easy ค่ะ
ไหวไม่ได้
แบรนด์มันเยอะจริงลูกค้าแบรนด์เขาฉ่ำมากอะ
ปวดหน่อย
อยากจะรีวิวเร็วๆแต่แบบอุ๊ยแบรนด์ก็โผล่มาให้เราแบบเนาะนิดนึงอย่างเงี้ย เนี่ยสีม่วงลูกค้า
ดูไม่มากสภาพโอเค
ทางเงานะ
ผ่าน
เงานะ
ถูกใจวัยรุ่นครับผม
ลูกค้านี่ตัวใหญ่ เนี่ยถ้าใหญ่สุดก็จะประมาณนี้
ผู้ชายใส่ได้
ใหญ่สุดก็จะประมาณอย่างเงี้ยค่ะยืดได้อีก เห็นไหมคะ ไม่ใช่ว่ามีแต่เล็กนะใหญ่ก็มีนะลูกค้านะ สวยนะเนี่ย ลูกรีวิวมาเลย จะมันอดไหวไหมอะ
ส่งทันส่งทันส่งทัน
แบรนด์มันแพรมมาขนาดเนี้ยไม่ได้อยากจะดูนะแต่แบรนด์มันแพรมออกมาจริงๆอะ สีสันสดใสจ้ะ
อันนี้ลูกฟูกชาย
ไหนเนื้อลูกฟูกลูกค้าเอวยืดเนื้อลูกฟูกน่ารัก
อู้น่ารักนะเนี่ย เดี๋ยวไปให้ดูอีก
ใส่อีกละ
ไม่ต้องทำงานแล้ว
ลูกค้ามันแขวนมันใส่อีกละ หมดเวลาไปกับการใส่รีวิวแล้วล่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวผู้ชายใส่ได้เดินเข้ามาใกล้กลางกล้องหน่อย
งัว น่ารักลูกค้า
มันสวย
กางเกงก็น่ารักคนไม่น่ารักนะ
ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะ
ใส่สบายเลย
สบายใส่ทำงานแบบสบายๆเพราะผ้าเขาจะแบบยืดหยุ่นเนาะอยู่ในพวกแบบงานญี่ปุ่น GU ยูนิโคในผ้าเขายืดหยุ่นอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง
ยิงไอ้ ผ้า ลูกฟุก
เนี่ยคอปอีกละ นี่น้องคอปอีกละ ญี่ปุ่นเราชอบทำเชือกข้างในลูกค้าเป็นเชือกล็อก
เนี่ยแบรนด์ห้างเนี่ย ไม่รู้จำแบรนด์ไม่ได้ โอ้ยใจเย็นไปเรื่อง มีอะไรคุยกัน
รอบคนเขาชนอีกแล้ว
ยูนิโค
Uniqlo เยอะ Uniqlo GU เยอะ สวยสับสับ ใส่ถอดๆอยู่นั่นแหละพานะ
ชอบดีกว่า
พานะ ว่างนะ
น่ารักพี่โชว์หน่อย
ว่างนะ
ของดีโชว์หน่อย
เดี๋ยวจะไม่ทันจะเปิดอีกลูกเลยตัวนี้น่ารัก ทรงแบบแมวแมวนิดนึงลูกค้าน่ารัก
นี่ชอบความส่วนตัวนะ
แมวแมวนิดนึงน้องชอบแบบเนี้ยน่ารัก
ลูกค้าสังเกตดูนะชอบความส่วนตัว
ส่วนตัวนิดนึง แล้วแต่คนชอบเนาะแนวไหนลูกค้าแต่เอาไปนะ
นี่ไงดู
37นะคะลูกค้า
โอ้โหใครจะไม่ชอบล่ะพี่ดู
รับหลายลูกเหมือนเดิมน้องมีราคาส่งให้นะคะ
ใครจะไม่ชอบล่ะ
ใครจะไม่ชอบแต่แบรนด์เยอะแบรนด์จุกจริง ป้ายนี้รู้อยู่แล้ว ไม่ต้องอวดเยอะ
รู้อยู่
กูหลอดวันนั้นรีวิวไปขายไม่พอเลย
พูดเยอะจะพอ
กูเยอะเจ็บ เดี๋ยวญี่ปุ่นเดี๋ยวเอ้ยญี่ปุ่นเพิ่งมานี่หว่าเมื่อ2 วันก่อนลูกค้าเข้ามาแล้วนะ
นี่ก็เข้ามาพรุ่งนี้พี่อ่ะ นี่ยูนิโคอีกแล้ว
แก ไปไวหน่อยนะคะลูกค้าน้องจะไปไวนิดนึง อย่างรวดเร็วลูกน้องยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ จริง
โอ้โหชอบความคุณตัวอีกแล้ว
สวยสวยสวย
เลนินเนี่ย
ตัวนั้นสวยสวย
สวย
อีซี่ออกหลายตัวเหมือนกันนะลูกค้าอีซี่หลายตัวเหมือนกัน
คุณดูได้โอ้โห
อีซี่หลายตัวนะ
โส
ขี้อวดเนาะ เออขี้อวดจริง
โอ้ เห็นแล้วอยากซื้อสักลูกอ่ะ
อ้าว พาวซื้อหลายกระสอบอยู่เหมือนกันแล้วนะ อีซี่เขาจะเป็นยางข้างๆนะคะเขาจะขยายได้อีก
น่ารักน่ารัก นี่ ลูกฟุก
Uniqlo เยอะ มันเยอะจริงๆอ่ะแล้วมันก็สวยไม่ใช่อะไรหรอก เนี่ยลูกค้าคือเขาสวยไง เราก็อยากให้ลูกค้าเลย หมดแล้ว น้องจะไปไวนิดนึงนะคะเพราะว่ากลัวไม่ทันส่ง กลัวไม่ทันส่ง จะไปให้ไวหน่อย H&M ไปค่ะ หยุดอวดค่ะ
ไม่ต้องอ้วนแล้วนะฮะอ่ะ
โชว์ หยุดโชว์นะลูกค้านะเอาเป็นว่าแบรนด์เยอะนะน้องจะไปไวให้นิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันส่งละเดี๋ยวต้องเปิดอีกลูกหนึ่งเปิด 4-5 ส่วนอีกลูกหนึ่ง
อ้วนหนึ่ง รู้สึกว่าช้า
มัวแต่อวดแบรนด์ไงโอเคโซฟา เดี๋ยวพาไปดูราวอย่างรวดเร็วนะคะลูกค้า นี่ก็แขวนกันไม่ทันแล้วเหมือนกัน ได้ค่ะพี่ ไป แขวนทันไหมคะลูกสาว สองตัวก็ได้ไปแขวนไม่ทันแล้ว เดี๋ยวไม่ทันรีวิวนะ เรามีอีกนะคะลูกค้าเดี๋ยวพาลูกค้าไปดู
นี่ครับ
ที่ราวแบรนด์จุกเลยเปิดอะไรต่อ4-5 ส่วนจ้ะพี่จ๋า เปิด4-5 ส่วนต่ออันนี้น้องแขวนไม่ทันจริงๆนะบอกตรงว่าวันนี้รีบมากตัวนี้นะคะเอวยืดญี่ปุ่นป้ายวิว3,700 บาทนะคะใครรับแจ้งได้เลยตัวรีวิวส่งฟรีค่ะแบรนด์จุกจริงๆโชว์แทบจะทุกตัวเลยนะคะหมายถึงโชว์แบรนด์นะ แต่งานเราโชว์ทุกตัวอยู่แล้วนะคะพี่ตัวไหนคือบางทีก็ไม่ได้แงะแบรนด์ให้ดูนะคะแต่แบรนด์ออกฉ่ำจริงๆใครรับแจ้งมาส่งฟรีขอบคุณค่ะ